วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูโลมาสีชมพูที่ขนอมนครศรีธรรมราชค่ะทุกคนสาธุขอให้ข้าพเจ้าได้เจอโลมาสีชมพูไกลๆเรือเด้อสาธุ
นี่ อยากเจอแบบใกล้ๆสักครั้งหนึ่งอ่ะทริปนี้มาตามหาโลมาสีชมพูนะครับอยู่ที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะเหมือนพี่เขาจะเจอแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูกันโอ้ดูข้างหน้านี่ดาวเจอแล้วเจอแล้ว
ใส่
12 นาฬิกาตอนนี้เราจะใช้วิธีเรียกตำแหน่งตามที่เราไปดูวาฬมานะอุ้ยนี่ไงดาว นู่นโอ้โหดาวสีชมพูชัดมากนี่
โอ้ ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้นู่น12 นาฬิกาโอ
โอ้ย
้เดี๋ยวเรามาแบบเรื่อยๆเลยนะแต่มันอยู่ไกลหน่อยนะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะพยายามถ่ายให้ได้นะครับ พี่โอเขาบอกนะครับเจอเกือบทุกวันที่เขาบอกว่ามันเคยมาอยู่ข้างเรือเลย
ลูบหัวยังได้พี่เขาบอกไทยแลนด์ฟินว้าว
โชคดีได้เจอโลมานะขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณค่ะหวังว่าจะเจอค่ะ
ขอให้เจอขอให้เจอเมื่อเช้ามีคนเจอแล้วเราวันนี้เราต้องเจอดินี่ครับทางลงเรือเรือนี้เขากางร่มได้นะคือทุกลำเขาจะมีหลังคานะครับไม่ต้องกลัวนะพอกางหลังคาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าแดดไม่ออกเขาก็ยังไม่กางครับให้เรารับลมโอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราจำเสียงได้ตั้งแต่
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นเฮ้ยอยากเห็นใกล้ๆเรือเลยอ่ะ
มันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่พี่
ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงครับ
อ๋อคือทั้งทริปประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงจากจุดที่เรานั่งไปเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่ถึงตรงนั้นนะครับ
ถึงจุดดูโลมา
อ๋อคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะอยู่ตรงไหน
เออ เราต้องช่วยกันมองหา
ตื่นเต้นปะ
สิพ่อบนะ
ไปทุกคน
มาค่ะออกเดินทางได้ let's go
เดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะเจอไหมวันนี้
โอ้ยชอบอากาศมากเลยมันไม่ร้อน
โชคดีนะแดดไม่ออก
ใช่
นี่ครับอันนี้เป็นเรือที่จะพาเราไปดูโลมานะครับผมบรรยากาศแบบนี้เลยเรือทุกลำเขาจะมีหลังคานะไม่ต้องกลัวนะเนี่ยเขาสามารถต่อได้ตลอดเวลาเลยแต่พี่เขาเก็บไว้ก่อนเพราะตอนนี้แดดมันยังไม่ออกนะครับโลมาสีชมพูเนี่ยครับที่เราได้ยินข่าวมานะครับอันนี้เขาจะอยู่บริเวณแถวอำเภอขนอมนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นรอยต่อระหว่างแผ่นดินใหญ่ของนครศรีธรรมราชหรือสุราษฎร์นะครับกับเกาะสมุยเป็นพื้นที่บริเวณนี้
บอก
แม่ไม่ได้ดูกระบัง
โลมา
โลมา
ตามา
สีชมพู
สีชมพูสีไทยครับว่า
สีเด็กพ่อว่าล่ะ เมาว่า
จะได้กินน้ำอันทะเลมันเค็ม
บอก ทุกคนตอนนี้เราเจอแล้วนั่งเรือมาประมาณไม่ถึง20 นาทีนะพี่เขาบอกอยู่ข้างหน้าเราเมื่อกี้เดี๋ยวนะมองหาก่อนจะเจอไหมตรงนี้เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่มาลุ้นกันนะโอ้นู่นข้างหน้านี่ดาวเจอแล้วเจอแล้ว
ใส่
12 นาฬิกาตอนนี้เราจะใช้วิธีเรียกตำแหน่งตามมานี่เลยนะไอ้ที่เราไปดูวาฬมานะ
ใส่อะ
อุ้ยนะครับ12 นาฬิกาเต็มๆเลย12 นาฬิกา โอ้
ไผ่
ดูไงดูไงข้างหน้าเลย12 นาฬิกา
นี่มันว่าอยู่ตัวนี้นะ
เห็นนะเห็นมองนึง
ให้เห็น
เห็นแล้วเนาะ
ให้เห็นปักอันนี้
อยู่ข้างหน้าเราเลยนะครับเมื่อกี้นะตรงหัวเรือเป๊ะๆเลย
ขออยู่ขางเรือได้บ่อยากเห็นขางเรือไหม
อุ้ยนี่ไงดาว
มาอีกมาอีกขออีกรอบนึง ขออีกรอบอุ้ย
อุ้ยนู่นไงนู่นไงนู่นไง โอ้
เขาว่าต้องอยู่ไกลๆเรือนี้เลย
น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละเมื่อกี้เราเจอแล้วครับทุกคน2ตัวว่ายมาคู่กันเลย นั่งเรือมาไม่ไกลนะนี่วันนี้ที่เรานั่งมานะใช้เวลาประมาณไม่ถึง20นาทีก็เจอแล้วเขาน่าจะอยู่ตรงแถวๆนี้แหละเขาจะอยู่บริเวณชายฝั่งนะทุกคนนะโอ้ยดีนาเลยว่าพอคักๆเลยวะ
ตื่นเต้นว่าตอนนี้
พี่โอเขาบอกนะครับเจอเกือบทุกวันจริงๆเขาจะอยู่บริเวณใกล้ๆชายฝั่งนะทุกคนนะเขาเหมือนจะหากินอยู่บริเวณนี้นะครับเป็นรอยต่อระหว่างแผ่นดินใหญ่นะครับกับเกาะสมุยนู่นเราจะมองเห็นเกาะสมุยได้จากตรงนี้เลยนะเหมือนพี่เขาจะเจอแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูกันเจอแล้วเหรอพี่ อ๋อลำนี้เขาบอกอยู่ข้างในอยากเจอแบบใกล้ๆสักครั้งหนึ่งอ่ะทริปนี้มาตามหาโลมาสีชมพูนะครับอยู่ที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะอ๋อนี่เขาเข้ามาในอ่าวแล้วมาหากินบริเวณนี้
อุ้ยนั่นนั่นนั่น
โอ้นี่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 ใกล้ๆเลยเห็นไหม
อุ้ยอุ้ย
อยู่ตรงนี้เอง นี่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 
อุ้ย อุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่
ตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้เองครับเนี่ยอยู่ข้างหน้าเราเลยนะเดี๋ยวมาดูนะ
ขอโดดขึ้นมาเนี่ยโดดขึ้นมางามๆเนี่ยจักทาหนึ่งนะ
<laughs> โดดขึ้นมาเลยเหรอ
เออขอทาหนึ่งงามๆนะ
อุ้ยนี่ไง
อุ้ยนี่
นี่อยู่ตรงหัวเรือเลย
หัวเรือครับคนหัวเรือ
มาแน่ปลาโลมา
ขึ้นมาแน่ขึ้นให้มาเห็นแน่อยู่ไหนเอ่ยถ้าเขามาโผล่ข้างเรือนี่แบบ <laughs> ไปไหนแล้วน้องโลมาเราโลมาที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับเขาจะเรียกว่าโลมาอิรวดีนะครับดาวเต็มตัวนะเขาอยู่ตรงซ้ายมือข้างหน้าอยากเห็นแบบใกล้ๆอ่ะ โอ้นู่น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 โอ้ยนู่นเห็นคลิปแล้วเห็นคลิปแล้ว
โอ้ยตัวใหญ่มาก
โอ้นู่นนาวเห็นแล้วนู่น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 โอ้โหดาวสีชมพูชัดมากนี่
ไหน โอ้ ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้นู่นนู่นนู่น12 นาฬิกาโอ
โอ้ย
้เราเจออีกแล้วครับอยู่หัวเรือเราเลยตรงนี้ไปทาง 11 นาฬิกาโอ้นู่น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 หูดาวหูเต็มเต็มเลยนี่เห็นไหมเขาจะมา2ตัวครับตรงนี้นะ
โอ้ ย โอ้
คือกล้องต้องซูมไว้ตลอดเวลานะไม่งั้นไม่ทันจริงๆโอ้ยดาวนี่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  อยู่หัวเรือเราเลยนี่นี่
เห็นแต่หลังมันน่ะ
แม่นบอมังขีบมันเหรอโอ้
อุ้ยนี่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 
ยดาว
อุ้ยเรือ
สีชมพูเลย
เรือเลย
โอ้ยอยากเห็นใกล้ๆสักครั้งอะดาว
โอ้ สิเป็นบุญตาแห้งอ่ะ
อยู่ไหนเอ่ย โอ้
อุ้ย
ยนี่นี่ โอ้ ไอ้น่าเห็นจักเทือแล้ว
หลายเทื่อแหละ
หลายเทือ
ทุกคนเห็นแต่ขี้บ่อยากเห็นแบบใกล้ๆสักพักนึงอ่ะ
เดี๋ยวเรามาแบบเรื่อยๆเลยนะแต่มันอยู่ไกลหน่อยนะเดี๋ยวเราจะพยายามถ่ายให้ได้นะครับ
ใช่
โอ้โน่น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 
ไหนอะ
นี่นี่นี่11 นาฬิกา โอ้โน่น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 
ไหนอะลุงเจอดีเนาะ
นี่มาตรง11 นาฬิกาแล้ว โอ้โหดาวชัดมาก อุ้ยนี่ไง โอ้โน่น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 ปาดพี่โอบอกว่าตรงเนี้ยเมื่อก่อนเป็นแนวหญ้าทะเลนะครับมีพยูนอยู่บริเวณนี้นะครับเมื่อก่อนนะตอนนี้ยามเมาเรือออกฤทธิ์แล้วครับง่วงนอน <laughs> ว่าอยู่ครึ่งหงอยๆนอนไหนเลยนอนตาไก่ดาวไหนฮะ นอนเลย นอนเลย
เอาเพื่อสิเห็นปลาบอก
ถึงยาเกียก่อแก่เมาเรือทำงาน <laughs> ทุกคนเนี่ยกล้องต้องพร้อมตลอดเวลานะอารมณ์แบบต้องซูมไว้เลยอะไม่งั้นกดซูมไม่ทันแล้ววิวตรงนี้โคตรสวยเลยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
ตรงนี้ก็เรียกเขาใบหูช้าง
อ๋อนี่เขาใบหูช้างอันนี้เขาเรียกว่าเขาใบหูช้างนะทุกคน วิวดีเนาะตรงนี้เนาะแล้วโชคดีนะวันนี้เรามาแดดไม่ออกมันไม่ร้อน
ใช่ เราดูได้เรื่อยๆค่ะแดดไม่ออกอากาศดี
ไม่ได้รู้สึกร้อนเลยและโชคดีที่เอลิน่าไม่เมาแต่ง่วงแทน <laughs> นี่ครับเรามาถึงเกือบ แถวเขตสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับตรงที่เราเห็นตรงนั้นนะครับคือท่าเรือไปเกาะสมุยนะอยู่ที่อำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับตรงนี้เป็นรอยต่อระหว่างนครศรีธรรมราชแล้วก็สุราษฎร์ธานีนะครับที่เขาบอกว่ามันเคยมาอยู่ข้างเรือเลย
ลูบหัวยังได้พี่เขาบอกป้า
<laughs> แต่มันไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหมพี่ อ๋อมันจะมีตัวที่มันลูบหัวได้ด้วยเหรอ
ครับ
โอ้เรือก็จะมีน้ำให้นะขอบคุณมากครับนี่กินเย็นเลยอะ
ขอบคุณค่ะ
เติมพลังก่อนมีเด็กง่วงนอน <laughs> เฮ้ยถือว่าแบบไม่ต้องลุ้นเยอะนะคือแป๊บเดียวได้เห็นเลย
คือน้องมาแบบไวมากค่ะทุกคนต้องตาไวแล้วกล้องต้องไวค่ะ
ใช่ครับ สำหรับใครมาที่นครศรีธรรมราชนะครับห้ามพลาดเลยนะมาดูโลมานะทุกคนนะเรามาแล้วได้เจอด้วยนะแล้วที่สำคัญใช้เวลาไม่นานนะแต่ย้ำนะครับว่ามันขึ้นกับดวงเหมือนกันนะขึ้นกับดวงว่าจะมีโอกาสเจอหรือว่าแบบน้องจะออกมาให้เห็นหรือเปล่านะครับทุกคนนะ
บางคนเจอกลางเรือเลยนะ
บาง
ข้างๆเรือเลยอ่ะ
คนเจออยู่ข้างเรือเลยนะแล้วพี่เขาบอกว่าบางตัวนี่ลูบหัวได้เลยนะมาแล้วก็อย่าทิ้งขยะหรืออะไรก็เหมือนกับว่ารักษาธรรมชาติช่วยกันนะครับทุกคนนะ สำหรับค่าเรือประมาณเท่าไหร่นะดาว
ค่าเรือ 1,200 บาทค่ะแบบเหมาลำนะคะ
นี่ครับสำหรับใครจะมานะครับสามารถมานั่งเรือได้ที่อำเภอขนอมนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผม
ใครมานะอยากให้โชคดีได้เห็นข้างๆเรือค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะกลับแล้วนะคะถ้าใครดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย